โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
นะ เอาจริง อันนี้ไม่ได้ชมทนายรัชพลนะตรงเนี้ยนะตรงจุดเนี้ยแกบอกว่าแกมีเอกสารช่วยอาจจะช่วยได้เอาไปให้ทนายดูซิอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันช่วยได้มันได้ ป้าก็ ทักไปไลน์ไป ท่านก็ไม่ได้ต้องไม่ต้องอะไรมากมายเลยเราทักไปเราก็คุยแล้วก็ท่านก็ให้เอกสารมาไม่ได้บอกว่า อย่างโน้นอย่างนี้นะต้องทำอย่างโน้นนะต้องอะไรอย่างนี้นะไม่มีอะไรมากมายเลยท่านก็ให้มาอันนี้คือส่วนที่ดีแล้วก็คือชมเลยนะ สำหรับทนายรัชพลเนี่ยต้องขอบคุณท่านมากด้วยนะแล้วก็ขอบคุณท่านไปแล้วด้วยนะแล้วก็สำหรับ
นะครับก็เป็นคลิปที่ป้าแตนเนี่ยพูดถึงทนายรัชพลนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะว่าป้าแตนเนี่ยพูดถึงทนายรัชพลว่ายังไงบ้างนะครับ
นะ เอาจริง อันนี้ไม่ได้ชมทนายรัชพลนะตรงเนี้ยนะตรงจุดเนี้ยแกบอกว่าแกมีเอกสารช่วยอาจจะช่วยได้เอาไปให้ทนายดูซิอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันช่วยได้มันได้ ป้าก็ ทักไปไลน์ไป ท่านก็ไม่ได้ต้องไม่ต้องอะไรมากมายเลยเราทักไปเราก็คุยแล้วก็ท่านก็ให้เอกสารมาไม่ได้บอกว่า อย่างโน้นอย่างนี้นะต้องทำอย่างโน้นนะต้องอะไรอย่างนี้นะไม่มีอะไรมากมายเลยท่านก็ให้มาอันนี้คือส่วนที่ดีแล้วก็คือชมเลยนะ สำหรับทนายรัชพลเนี่ยต้องขอบคุณท่านมากด้วยนะแล้วก็ขอบคุณท่านไปแล้วด้วยนะแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่
โอเคนะครับก็ขอบคุณป้าแตนนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะผมมีเอกสารก็ ให้ได้นะครับแต่เดี๋ยวคนจะบอกว่าผมมาช่วยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะครับมันก็เป็นข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดว่าในคดีของ น้องชมพู่เนี่ยไม่น่ามีนะครับมันจะเอาถามว่าพยานหลักฐานพวกนี้เอาเข้าได้ไหมนะครับก็ ไม่น่าจะได้แหละนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นข้อมูลนะครับก็ให้ทางทนายใหม่เนี่ยไปพิจารณาเอานะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกนะว่ามีอีกนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ป้าแตนล็อต2นะครับซึ่ง ผมก็คิดดูไอ้ตัวนี้มันก็น่า จะส่งให้นะครับส่วนเขาจะใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทนายนะครับอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลน่ะนะแต่เพียงแต่ว่า จะเอาเข้าเนี่ยมันไม่น่าจะเอาเข้าได้หรือไม่ได้ก็รู้ไม่รู้นะครับแล้วแต่นะครับเราก็ต้องบอกอีกนะว่าผมยังมีสืบพยานกับ คนบางคนนะครับก็เอาตามตัวสืบพยานกับสารวัตรแจ๊ะในเดือนตุลาปี68เนี่ยนะครับที่จะถึงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ก็คง คืออาจจะไม่ลึกไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคดีที่ เขาสารวัตรแจ๊เนี่ยฟ้องหมิ่นผมมานะครับ แต่ว่าคงสืบกันไม่ถึงในคดีของน้องชมพู่ แต่ก็ไม่รู้ไงนะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอกสารล็อตที่2เนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะส่งให้นะครับ ถามว่า ต้องเรื่องมากอะไรไหมไม่หรอกนะฮะจริงๆผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ป้าแตนก็ขอมาโอเคก็ขอมาเราก็ให้นะครับ อันนี้ก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับ แล้วก็ผมดูแล้ว ผมไม่ได้เดือดร้อนว่าต้องวิ่งไปศาลนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ ก็แค่เอาเอกสารมาแล้วก็ส่งให้ทางไลน์เท่านั้นเองนะครับ มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ ขอมาก็ให้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในล็อตแรกนะฮะเดี๋ยวส่งให้ล็อตที่2อีกนะครับ เดี๋ยวคนจะหาว่าเอ๊ะบอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ต้องวิ่งไปศาลเอาเองไม่ใช่นะครับ ผมส่งไปให้ตั้ง2-3 อาทิตย์ หรือว่ากี่วันแล้วไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้นะครับ ผมจริงๆอ่ะบอกว่าจะไม่อยากยุ่งแต่ว่าขอมานะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงก็ให้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับล็อตที่2เดี๋ยวก็ส่งให้ในเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาก็สแกนส่งให้ก็เท่านี้นะครับ ก็มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับกกอกนะครับ ว่าจะไปเรื่องอื่นแล้วนะครับ แต่ว่า